รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ Inforlife TV กับผมกาก้านวินยาศรีสัปดาห์นี้ผมก็จะอยู่กับ Ford Mustang ตัวแรงเครื่องยนต์ 2,300 cc เทอร์โบ 290 แรงม้า ในรถ Ford Mustang น้องซุปเปอร์คาร์ที่มีแรงม้าเยอะมากทีเดียวครับ เราจะไปเที่ยวที่ไหนหรือเราจะพาท่านผู้ชม ไปชมอะไรหรือไป test รถที่ไหน Inforlife TV จะพาท่านผู้ชมไปกัน เดี๋ยวเราไปติดตามชมครับว่าสัปดาห์นี้มีอะไรให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกัน
ถ้าคุณกล้าพอ นิสสันนาวาร่าใหม่ก็กล้าไปกับคุณ ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่า ด้วยขุมพลังแกร่ง 2.3 ลิตร twin turbo ปลอดภัย มั่นใจทุกมุมมอง 360 องศา ด้วยกล้องมองภาพรอบทิศทาง ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่ง ท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ช่วง Hot News.
IRC ได้ตอกย้ำความเป็นผู้นำทางด้านยางรถจักรยานยนต์อีกครั้ง โดยร่วมมือกันพัฒนาออกแบบผลิตภัณฑ์ยางรถจักรยานยนต์ในชื่อรุ่น NR77UGL ขนาด 12 นิ้ว โดยเอาใจกลุ่มนักบิดรุ่นเล็กในสไตล์รถจักรยานยนต์สปอร์ตมินิไบค์ โดยตัวยางถูกออกแบบมาในสไตล์สปอร์ตไทย ไม่ว่าจะเป็นการยึดเกาะถนน การตอบสนองการควบคุม อายุการใช้งาน และอีกขั้นของความปลอดภัยกับโครงสร้างแก้มยางที่มีความแข็งแรงสูง ผสมผสานระหว่างสูตรเนื้อยางที่มีความยืดหยุ่น สามารถดูดซับแรงกระแทกจากพื้นถนนได้ดีเยี่ยม ส่งผลให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคง ในทุกๆสภาพการใช้งานทำให้ได้สมรรถนะยางที่ดีเยี่ยมในทุกๆด้าน นี่คือหัวใจหลักในสไตล์ยาง IRC
เอ้า ไอ้ยาง IRC ตัวใหม่เลยลายสวยเด็ครับผม ฝนตกแล้วพอได้ไหมฝนตกขี่ดีไหม
พอขี่ได้ครับ
ว่าจะเปลี่ยนเหมือนกัน กำลังเลือกยางอยู่ เพราะว่า IRC ก็ฝนตกถนนลื่นขี่ได้ อยู่ได้ครับ น้ำก็ดีแห้งก็ดี เจอฝนไม่มีปัญหาใช่ไหม
ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่า ด้วยขุมพลังแกร่ง 2.3 ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่งท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ช่วง Inforlife
ครับพี่ลุงนกตอนนี้เราก็มาถึงช่วง Inforlife กัน
ครับผม
ตอนนี้เราขับรถกันมาเดินทางกันมาเนี่ยผมมาที่แปดริ้วแล้ว เรายังอยู่ที่แปดริ้ว
ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะ
ไม่เหนื่อยแต่ตอนหิวดิครับตอน
หิวตอนนี้หิว
แล้วตอนนี้อะไรเนี่ยอะไรนะ
มาแปดริ้วใช่ไหม
ใช่เห็นว่า
มาแปดริ้วนี่ต้องเดอะวัน
เดอะวันชาบู
เดอะวันชาบูของเด็ดแปดริ้วเลย
ของเด็ดแปดริ้วชาบูไปไซก็ใส่เสื้อคู่ เพราะว่าอยากเดินเคียงคู่
ครับผม
ใส่เสื้อคู่ไปกินชาบู
ถ้ามาเป็นคู่ๆเนี่ย มันจะนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง
เราเห็นบอกว่ารสชาติเขาบอกว่าต้องที่นี่ชาบูที่นี่ต้องมาเป็นคู่เพราะเราก็ใส่เสื้อคู่
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเริ่มหิวละ
ไป
ดูว่า มันน้ำลายใหญ่
หิวเลยหิวหิว
ไปเดี๋ยวไปชิมกัน
เดอะวัน
ชาบู
ครับผม
ไปใส่เราก็ใส่เสื้อคู่
โอ้โหนี่
อันนี้เขาเรียกว่า
นี่
กุ้งแปดริ้วเนี่ย
สดโคตรๆอ่ะสดโคตรๆอ่ะดูดิโอ้โหไม่น่าเชื่อ สดมากเลยนะเนี่ย สดเหมือนแบบเพิ่งขึ้นจากบ่อเลยอ่ะคือผมอยู่แปดริ้วนะ
ป๋าทานหอยไหมครับ
ใช่แปดริ้วเนี่ยมันจะมีกุ้งเยอะ
แล้วหอยเอาไหมครับหอย
หอยเหรอ
มีหอยสดด้วย
อุ้ยหอยใหญ่ด้วย หอย ครับ
หอยสดหอยสด
ครับ
เดี๋ยวตัก
นี่นะนี่ก็มีนะเนี่ย
โอ้ยมันปลานี่
อันนี้เรียก
มันใหญ่ยังไง
ท้องปลา
อันนี้ท้องใช่ไหม
ใช่ไหม
อันนี้ขนาดท้องอ่ะ
เจอหอยปุ๊บ
ว่าในตัวขนาดนี้
เจอหอยปุ๊บท้องเลยอ่ะ
ฮะ
ท้องปลา นี่อันนี้ก็เนื้อปลานะครับเนื้อปลา แล้วก็ยังมีอีกมากมายเลยเนี่ยหนา มาแล้วครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับ
อันนี้คือ
เจ้าของ
ร้านเจ้าของวัง
เจ้าของวัง นึกยังไงครับถึงเอาวัง
จริงๆแล้วอ่ะเดิมๆเลยคือเรารับสั่งเลี้ยงเป็น catering ผมก็เลยบอกว่างั้นถ้าลูกจะคิดจะทำจริงๆบ้านเรานี่แหละ เดี๋ยวนี้สื่อทางโซเชียลมันเยอะ ลูกขายไปเลยทางโซเชียล
เล่นเอาวังมาทำ
วังนี่ยังวัยรุ่นอยู่
วัยรุ่น
บอกเอาบ้านเลยบอกอนุญาตเลยเอาบ้านเลยขอเอาที่บ้านเลยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราตกแต่งไว้แล้ว
อืม ครับ
เราไม่ต้องมานั่งเสียอะไรก็เสียเนี่ยพวกนี้เราก็มีอยู่แล้วหมด
อืม ครับ
เห็นว่าแต่ละอย่างนี่แบบคัดสรรต้องไปคัดเองเลย
ใช่ใช่คัดสรรหมด
อืม
เราจะเน้นตรงวัตถุดิบด้วยส่วนหนึ่งของชาบูนะแล้วสองก็คือเน้นของเรื่องการบริการ
ครับ
จำกัดเวลาไม่จำกัด กินให้เต็มที่
โอ้
เราไม่มีกำหนดไม่จำกัดเวลา
ไม่จำกัดเวลาด้วย
299 บาท
เดี๋ยวอยู่กรุงเทพต้องมาที่นี่ละ
ใช่
เพราะว่าคุ้มกว่ากันเยอะ
คือ 299 บาทเนี่ย
ไม่จำกัดเวลา
น้ำก็ฟรีนะ
ทุกอย่าง
คือทุกอย่างเนี่ยฟรีหมด
อร่อยอร่อยมาก
ใช่ใช่ทุกอย่างเนี่ยฟรีหมด
ทุกอย่าง
สองถ้าไปที่อื่นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย น้ำจะบวกน้ำแข็งจะบวก
ครับ
ต่างหาก แต่นี่แค่299
เปรี้ยว
ทุกอย่าง คือเขาคัดสรรหมดทุกอย่าง
เห็นว่าโดยเนื้อเนี่ยต้องไปเลือกเอง
ใช่ฮะ
ต้องน้ำหนักต้องไม่เกินนี้อายุต้องไม่เกินนี้
ครับผม
แล้วก็เฉพาะจะต้องเป็นส่วนนี้เท่านั้น
อืม
ใช่
โอ้
เพราะว่า
อืม
ผมก็เพิ่งรู้อ่ะ
เราช่วงแรกก่อนเปิดเนี่ยเรา จะซื้อมาทานกันเองก่อน
โหลงทุนแบบว่าต้องลองด้วยตัวเองเลย
ใช่ ลงด้วยตัวเองคือคัดเลย
อย่างนี้มันก็ต้องแพงกว่าส่วนอื่นๆนี่
แพงกว่า ก็คือต้องคัดสรรเลย
อืม
ว่าถ้าตัวไหนดีเราเก็บไว้ถ้าตัวไหนไม่ดีเราก็ไม่เอา
นี่บุฟเฟ่ต์นะ
แพงกว่าส่วนอื่นแต่ว่าราคาไม่ได้แพง
เออ ผมเห็นว่าโดยปกติไปร้านนู้นร้านนี้
โอ้ย
นะห
299นี่ไม่ได้ครับ
มูติดมันเนื้อติดมันอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีราคาเนี้ยโหแต่นี่
ช่วง ช่
เนื้อทั้งนั้น
วงนี้เศรษฐกิจอย่างนี้เราต้อง มองว่าให้อยู่ด้วยกันได้
อืม
อ๋อ
คือร้านนี้เขา
อยู่ด้วยกันได้
รัก รักลูกค้า
อ่า
เขาไม่
ลูกค้าอยู่ได้เขาก็อยู่ได้
ได้คิดว่าจะต้องเอากำไรเยอะเอาแค่ว่ามาทานแล้วประทับใจ
ใช่ คือให้มาโดยเฉพาะคนมุสลิม ในเมืองเนี่ยมันไม่มีเลย
อืม
มันไม่มีจริงๆเพราะว่าบางทีเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าอย่างเขตข้างนอกบางน้ำเปรี้ยวคลองสวนอะไรเงี้ยมุสลิมเยอะเข้ามาแล้วไม่มีอะไรทาน
ครับ อืม
ต้องมาทานที่นี่
ได้
อืม
ก็ให้มันมีจุดทานไง
โอ้ยมาจากเทพยังคุ้มเลย
คุ้มคุ้ม
ใช่ใช่
มาล้วนลูกค้ามาจากกรุงเทพเยอะ
ฮะคุ้มผมว่าคุ้ม
แถวสีลมแถวมหานาคนี่เข้ามาหมด
บางครับ
ครับผม
ผมว่าทานได้แล้วมั้ง
ได้นะเชิญเลย
หิวใจจะขาดแล้วเนี่ย
เชิญเลยฮะ
นะก็ดูเลย
เดี๋ยวเชิญเลยเชิญเลย
เห็นบอกว่าทุก
แต่ละ
ตาม
อย่างเนี่ยหมักสูตรพิเศษ
อย่างอืม ใช่ใช่นี่เป็นสูตรพิเศษ
อันนี้พริกไทยดำ
ของทางร้าน The One The One แปดริ้ว
อันนี้กุ้ง
ไม่ใหม่ กุ้งนี่
<laughs> เราต้องเอาเลยไหม
ดูจากสีนี่สดแน่
เอาเลยทานเลยฮะทานเลย
ครับผมเชิญครับ
เอา
ปึ๊บเราก็เอาลงไปคน
ป้าเอาหลอดไฟไปจุ่มน้ำทำไมอ่ะ
เป็นไงโอ้โหนี่ เดี๋ยวลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อย
แล้วมันดำได้ไหนอ่ะ
น่าจะต้องเป่าหน่อยนะ
อันนี้หมึกสด
หอมมาก สุดยอดนะครับ
ย่างได้เลย
ฮะ ป๋ากินหมึกสดไหม
เดี๋ยวที่เดี๋ยวผมเอาจากทางร้านแนะนำก่อนเมื่อกี้นี้แนะนำมา
อ๋อพริกไทยดำจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็ลงไปย่าง
ใส่นี่ พืชอย่างนี้นะ
อ่า
แล้วก็วางเคี้ย
สุกแล้วป๋าสุกแล้ว
ยังเพิ่งลงไปใจเย็นนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย
เอา
เนี่ยนะอันนี้
เห็นเมื่อกี้อะไรนะ
จิ้มไหนครับอย่างเดียว
ได้เดียว
เห็นบอกว่าอะไรนั้นเจอหอยแล้วก็ปลาท้อง
อย่างเดียว ปลาท้อง น้องปลาท้อง
น้องท้องปลาท้อง อันนี้
แล้วเราก็กลับข้าง
ปลาย่างไหม
ครับ
หมึกสด อ้าวมันยังไม่ตายนี่ป๋า
อร่อย กลิ่นพริกไทยดำนี่ขึ้นออกจมูก ไม่น่าเชื่อ
โอ้โห น่าอร่อยมาก เขาบอกว่าต้องจิ้มก่อน แล้วก็เอาไปย่าง แล้วมันก็จะจ้วดอย่างนี้ ที่หมึกยังไม่ตายมันดิ้นอยู่ อันนี้โอ้โหเขาบอกเนื้อเฉพาะเลือกเฉพาะที่
มาเลย
ผมก็ไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่ แต่ว่าได้มากิน อาหารแบบนี้ก็ ต้องเปลี่ยนแนวดูบ้าง
ไม่เคยเจอเหมือนกันนะ
อันนี้ต้อง5 1 2 3 4 5ครับ
ห้าเลยนะ
5 วิ 5เขาบอก5 วิต้องกลับใช่ไหมล่ะ5 วิต้องกลับบ้าน
อ๋อให้ไม่แข็งมันแข็งไป
น้ำลายไหลอ่ะ
กระทะที่นี่ไม่เหมือนใครนะ
ร้อนไวไม่ติด
ปกติเนี่ย
เป็นไรป๋า
อิ่มโคตรเลย
ผมเห็นป๋านั่งแบบ
มันอร่อยอ่ะอาหารมันถูกหวังนั่นเลย น้ำจิ้มก็อร่อยโอ้โหไก่นะนิ่มท้องปลาเนี่ยโอ้
เมื่อกี้กินลืมตัว
เห็นนะ
ไม่รู้ซัดไปจากตรงไหนมั่ง
มันแน่นอ่ะมันไม่ได้บอกว่าอิ่มมันแน่นหรือแน่นไง
มันอร่อยใช่ไหม
สิ่งสำคัญอร่อยน้ำจิ้มอร่อยทุกอย่าง
อร่อยจนลืมไปเลยว่า
ดูน้ำจิ้ม
เรากิน อันนี้หมดใช่ไหมอันนี้
เนี่ย
ผมกินหมดใช่ไหม
ของผมก็ไม่เหลือเหมือนกัน นะ
เนี่ยเราทานกันจนไม่หมดเรียกว่า เต็มสูบเลย เนี่ย เยอะมากจนว่าเราทานกันเนี่ยไม่หมด คิดเลยว่าเมื่อผมก็พยายามขยับขยับแล้วนะ
แต่ผมมันจะหมด
จะหมดแล้วจะหมดไหมเนี่ย
เดินไม่ไหวแล้วเนี่ย
อ่ะทีนี้
นะ
เราจะต้องไปไหนต่อ
เราต้องขอบคุณ
ขอบคุณเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านก่อน
เดี๋ยวเราขอบคุณเจ้าของร้านกันก่อนว่าเจ้าของร้าน
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรอยู่ที่ไหนแล้วก็เบอร์โทรอะไร
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ช่วยฝากัไว้ที
บ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ฝากร้านนี้ไว้ด้วยครับ
ร้านเดอะวันชาบูนะคะตั้งอยู่ที่ ถนน เลี่ยงที่จะเข้าเมืองฉะเชิงเทรานะคะอยู่ห่างจากโรบินสันประมาณ2กิโลค่ะมาถึงโรบินสันแล้วเนี่ยสามารถโทรเข้ามาถามสอบถามเส้นทางได้นะคะเพราะว่าถนนทางเข้าเนี่ยค่อนข้างจะเป็นถนนส่วนบุคคลค่ะ เพราะว่า GPS จะพาอ้อมนิดนึงใช
ฝากเบอร์โทรไว้แล้วก็
่
ฝากเบอร์โทรได้เลยครับ
ค่ะ
ช้าๆเลยช้าๆเบอร์โทร
เบอร์โทรนะคะ 085 ค่ะ 933 4654 ค่ะ สามารถโทรจองโต๊ะได้ทุกวันเลยนะคะ
ถ้าใครต้องการกุ้งที่อยู่รอบเนี่ย
อ้าวเมื่อกี้กุ้งเหรอ
กุ้งอะไรนะ
กุ้งรอบหม้อค่ะ
กุ้งรอบหม้อจะต้อง
อ๋อ
ใช่
ช่วงโทรมาเนี่ย
โทรมาสั่งก่อนนะครับ
บอกให้เขาทำได้เลยโดยปกติต้องแกะเอง
ได้เลย ใช่
แต่เนี้ยให้เขาเตรียมให้ได้
ช่วง Inforlife TV ของเราก็หมดเวลาละ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปกันต่อยังไงเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันต่อเลยครับกับ Inforlife TV
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger FX4 Max รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน 10 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึง 30 มิถุนายน 2564
Live the Ranger Life.
ช่วง Test Car รถสปอร์ตระดับตำนาน Ford Mustang ด้วยดีไซน์ที่ปราดเปรียว และโฉบเฉี่ยว เครื่องยนต์ EcoBoost ขนาด 2.3 ลิตร ผสานระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัย และ Paddle Shift การตกแต่งภายนอกอันโฉบเฉี่ยว Ford Mustang มาพร้อมชุดแต่ง Performance Pack ที่ให้เฟืองท้ายแบบ Limited Slip มอบความสนุกในการขับขี่ บนเส้นทางคดเคี้ยว กันชนหลังและดิฟฟิวเซอร์ เพิ่มการยึดเกาะถนนให้ดียิ่งขึ้น ท่อไอเสีย 4 ท่อ พร้อมรองรับความแรงของเครื่องยนต์ V8 ขนาด 5.0 ลิตร และมีสปอยเลอร์เป็นมาตรฐานในรุ่น GT ไฟวิ่งกลางวันแบบ LED ไฟเลี้ยวและไฟท้าย 3 แถว อันเป็นเอกลักษณ์ของ Ford Mustang มาพร้อมเทคโนโลยีไฟ LED ในขณะที่ฝาไฟหน้าออกแบบเพื่อสอดรับกับทรงสี่เหลี่ยมคางหมู ของกระจังหน้าชิ้นบนอย่างลงตัว สุดยอดสมรรถนะเครื่องยนต์ V8 ขนาด 5.0 ลิตรของ Ford ได้รับการพัฒนามอบพละกำลังเร้าใจในการขับขี่ และรอบเครื่องสูง ด้วยระบบหัวฉีด 2 ระบบ ที่ประสานระบบ Direct Injection แรงดันสูง และระบบฉีดเชื้อเพลิงที่ท่อแบบแรงดันต่ำ เครื่องยนต์ EcoBoost ขนาด 2.3 ลิตร ซึ่งประหยัดน้ำมันมากกว่า มอบขุมพลังสูงสุด 290 แรงม้าที่ 5,400 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 441 นิวตันเมตรที่ 3,000 รอบต่อนาที Ford Mustang ยังมีระบบ Electronic Ride Lock ช่วยให้ผู้ขับขี่เบิร์นยางคู่หลังได้อย่างง่ายดาย พร้อมสำหรับการแข่งทางตรง ซึ่งระบบนี้ติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ทั้งในรุ่นเครื่องยนต์ EcoBoost 2.3 ลิตร และเครื่องยนต์ 5.0 ลิตร V8 GT Coupe Ford Mustang มาพร้อมโหมดการขับขี่ 6 รูปแบบ Ford Mustang ยังมอบความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ด้วยสวิตช์ปรับน้ำหนักพวงมาลัยที่ปรับได้ 3 รูปแบบได้แก่ แบบ Comfort พวงมาลัยจะมีน้ำหนักเบาขึ้น เหมาะสำหรับการขับขี่ทางไกล เพื่อลดความเมื่อยล้าในการควบคุมพวงมาลัย เป็นระยะเวลานาน แบบปกติ เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวัน แบบสปอร์ต พวงมาลัยจะมีน้ำหนักมากขึ้น เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ขณะใช้ความเร็วสูง นอกจากนี้ Ford Mustang ยังมี Quiet Mode ที่เป็นมิตรต่อเพื่อนบ้าน สามารถตั้งค่าให้ท่อไอเสีย เงียบได้ในแต่ละช่วงเวลา เพื่อลดการรบกวนเพื่อนบ้านหรือผู้คนในชุมชน ภายในห้องโดยสารของ Ford Mustang ตกแต่งอย่างหรูหราทันสมัย ด้วยวัสดุที่ให้สัมผัสนุ่มสบาย พร้อมแผงหน้าปัดแสดงผลดิจิตอลขนาด 12.4 นิ้ว แสดงข้อมูลที่เหมาะสม กับโหมดขับขี่และแต่ละโหมด ให้ผู้ขับขี่ได้สัมผัสประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในทุกการใช้งาน นอกจากนี้เมื่อใช้งานฟีเจอร์ Electronic Ride Lock ผู้ขับขี่ยังจะเห็นแอนิเมชันแบบวิดีโอเกม เป็นครั้งแรกบนหน้าจอขนาด 12.4 นิ้วอีกด้วย Ford Mustang มาพร้อมระบบเชื่อมต่อการสื่อสาร และความบันเทิงภายใน พร้อมเชื่อมต่อและควบคุมสมาร์ทโฟน ระบบเครื่องเสียง คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม พร้อมลำโพง 12 จุด สร้างพลังเสียงสุดกระหึ่ม เพื่อเอาใจคนรักเสียงดนตรี ระบบนำทางและระบบปรับอากาศ ด้วยการสั่งงานด้วยเสียง และการสัมผัสหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว โดยระบบ Sync 3 รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto เทคโนโลยีอัจฉริยะ เพื่อความปลอดภัยและสะดวกสบาย Ford Mustang อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีช่วยในการขับขี่อัจฉริยะมากมาย อาทิเช่น ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนน และระบบตรวจจับยานพาหนะ ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อลดความรุนแรง และในบางกรณียังสามารถลดอัตราการชนของยานพาหนะ หรือคนเดินถนนจากด้านหน้ารถได้ รวมถึงระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบปิดเปิดไฟสูง อัจฉริยะ
Life is full of connectivity, waiting for your creativity. Let's get started and drive. Be yourself, live your life, move to see what the world can give. I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Ooh, I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
The City Hatchback for whatever moves me.
ช่วงเกร็ดความรู้
ครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของผ้าเบรกรถยนต์ ผ้าเบรกรถยนต์ก็จะมีหลายแบบหลายยี่ห้อให้เราเลือก แต่ที่สำคัญคุณภาพของผ้าเบรกนั้นแตกต่างกันยังไง รถแข่งเขาใช้ผ้าเบรกแบบไหน รถบ้านใช้ผ้าเบรกแบบไหน ผ้าเบรกรถแข่งจะต้องทนอุณหภูมิได้สูงมากทีเดียวครับ อย่างผ้าเบรกรถแข่งเนี่ย อุณหภูมิที่ใช้อยู่ผ้าเบรกที่ใช้อุณหภูมิต้องทนได้ถึง800องศา รถบ้านก็จะมี ตั้งแต่300 500 องศา อยู่ที่นิสัยของ คนขับ ขับรถเร็วไหม เบรกแรงไหม เบรกกระชั้นชิดไหม ต้องเลือกผ้าเบรกให้ถูกนะครับ เวลาไปที่อู่เปลี่ยนผ้าเบรกหรือเวลาที่ท่านเข้าศูนย์เปลี่ยนผ้าเบรก ท่านต้องคำนึงถึงตัวเราว่าเราขับรถแบบไหน ต้องการเบรกหนักๆ หรือว่าเว้นระยะเบรกห่างๆ ถ้าเอาง่ายๆก่อน เอาท่านที่เบรก safe เว้นระยะห่างๆ ยกคันเร่งก่อนเบรก ก็ใช้ผ้าเบรกธรรมดาทั่วไปได้ อันนี้ไม่เป็นไร แต่ท่านผู้ชมที่ใช้รถด้วยความเร็วสูง แล้วเบรกหนักๆ รถที่ต้องไปต่างจังหวัด จะต้องขึ้นเขา ขึ้นที่สูงลงที่ชัน อันนี้ต้องคิดให้ดีครับ เพราะว่าเวลาที่ท่านขึ้นไปแล้ว ไม่มีปัญหาครับกับเรื่องเบรก แต่เวลาที่ท่านลงมาหลายๆท่านเจอปัญหา เบรกลื่น เบรกหาย เบรกจม อันนี้ท่านต้องคิดให้ดีเลยครับ อันดับแรก เรื่องผ้าเบรกทนความร้อนไม่ได้ เพราะว่าการเบรกเวลาลงที่ชัน หรือเบรกที่หนักๆต่างๆ จะต้องใช้แรงกดเบรกค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วผ้าเบรกเราทำงานหนักร่วมกับจานเบรก เสียดสีกันมากๆเข้า เขาไม่มีระยะที่จะ ระบายความร้อนออกผ้าเบรกก็จะร้อน น้ำมันเบรกก็จะเดือด พอน้ำมันเบรกเดือดและผ้าเบรกเกินองศาที่เขาทนได้ ก็จะ เจอปัญหาครับ เบรกลื่น เบรกหาย เบรกจม ท่านที่ใช้รถด้วยความเร็วก็ต้องเลือกผ้าเบรกที่องศามากขึ้น จากปกติท่านใช้ที่300 องศา อุณหภูมิ 300 องศา ก็ขยับไปเป็น 500 องศา เพื่อลดปัญหาเรื่องผ้าเบรก ทนความร้อนไม่ได้ อย่าลืมนะครับท่านที่เดินทางไกล ต้องใช้ผ้าเบรกให้ถูกต้อง แล้วก็ขึ้นเขาลงห้วยก็ต้องใช้ผ้าเบรกให้ถูกต้อง อย่าคิดแต่ว่าเอาถูกๆไว้ก่อน อันตรายจะเกิดกับท่านได้เวลาที่ท่านเบรกย้ำๆหรือเบรกกระชั้นชิด อาจจะไม่ค่อยอยู่ อันนี้ฝากไว้นิดนึงเรื่องผ้าเบรกส่วนรถแข่งนั้นเขาใช้ผ้าเบรก ที่อุณหภูมิสูง เพราะว่าเขาใช้เบรกบ่อย ผ้าเบรกรถแข่งก็ต้องขยับอุณหภูมิขึ้นมาผ้าเบรกสำหรับการแข่งขันจะไปใช้กับรถบ้าน อันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่เหมาะ เพราะว่ารถแข่งเขาใช้อุณหภูมิที่สูง แต่รถบ้านอุณหภูมิไม่ถึง อุณหภูมิความร้อนของผ้าเบรกไม่ถึงนั้น ก็จะเกิด มีเสียงดัง ถามว่าบางท่านทำไมเบรกดังยิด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  มันก็จะมีเรื่องของฝุ่นที่เข้าไปอยู่ในเบรกแต่ผ้าเบรกรถแข่งถ้าไปใช้กับรถบ้าน ในเมื่ออุณหภูมิเขาไม่ถึงผ้าเบรกนั้นมันแข็ง พอผ้าเบรกแข็งมันก็จะไป กินจานเบรกของ รถเราฝากไว้นิดนึงครับ กับการเดินทางหน้าฝนแล้ว พายุเข้า เรื่องเบรกเรื่องยางครับ ต้องหมั่นดูนิดนึงอ้อที่สำคัญ เรื่องลมยาง ท่านผู้ชมคิดว่าหน้าฝนเราจะต้องลมยางแข็งหรืออ่อน ผมเคยเข้าใจผิดมั้งครับ ว่าฝนตกเราจะต้อง ลมยางจะต้องอ่อน แต่จริงๆแล้วผมเคยทดสอบครับ หน้าฝนใช้ลมยางอ่อนไม่เหมาะครับ เพราะว่าตัวเนื้อยางเขาจะยุบตัวได้ ทำให้รถมีอาการ ยวบหรือย้วยมีอาการครับ เพราะฉะนั้นหน้าฝนจะต้องเติมลมยางที่แข็งขึ้นมา กว่าปกตินิดนึง เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมหลังจากได้รับชมรายการ Inforlife กันไปแล้วกับผมกาก้านวินยาศรีก็จะมีทั้งเกร็ดความรู้เคล็ดลับดีๆที่มาฝากท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามชมรายการ Inforlife ทุกวันเสาร์เวลา 15.30 น. ถึง 16.00 น. สัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมอีก ต้องติดตามครับกับ Inforlife TV สัปดาห์นี้ผมอยู่กับ Ford มัสแตง สัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ